เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi ซีเดีย ครับปี 02 ราคาถูกๆเลยนะครับคันนี้ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ รถปี 02 นะครับเครื่องดีพร้อมใช้งานได้เลยเกียร์ดีด้วย พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อกครับประตูรีโมท แอร์เย็นฉ่ำภายในสวยครับขับดีวิ่งดีขับทางไกลได้สบายหายห่วงกับราคาถูกๆเลยครับ 47,000 บาทเท่านั้น ราคานี้สามารถต่อรองกันได้ด้วย เล่มชุดโอนครบพร้อมใช้ครับภาษีเต็มปีภาษียาวๆ สีสันโดยรวมแล้วก็ยังสวยครับตามรูปนี้เลยไปถึงก็ไปใช้งานกันได้เลยครับ 47,000 บาทเท่านั้น ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมเลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย หลังคาเรียบๆเลยครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ภายในยังสวย เบาะผ้าไม่ขาด เกียร์ออโต้ครับเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสหน้าต่างไฟฟ้า หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานครับห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปนะครับ พิกัดดูรถอยู่กบินทร์บุรีนะครับคันนี้ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ ภาษีปลายปีนะครับภาษีปลายปี 66 ใช้กันยาวๆเต็มปี สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ